สวัสดีทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแคทก็จะพามาชมสะระแหน่ไฮโดรโปนิกนะคะ ที่แคทปลูกไว้ ระเบียงหลังห้องนะคะ ก็ประมาณนี้เลย ไม่ได้ปลูกแค่ ขวดเดียวนะคะ มันจะมีอีก2ขวดที่ปลูกไว้ สำหรับอันนี้มันก็กำลังแตกยอดเพิ่มนะคะ เยอะเลยค่ะ ใครที่เป็นมือใหม่นะคะ อยากลองปลูกไฮโดรโปนิกดูนะคะ แนะนำนะคะ ปลูกสะระแหน่ ปลูกง่าย ปลูกยังไงก็ไม่ตายค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ ที่ต้องมีสำหรับการปลูกผักไฮโดรโปนิกก็คือปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ย AB ปุ๋ยน้ำสำหรับ ปลูกผักไฮโดรโปนิกโดยเฉพาะเลยก็คือตัวนี้ 2ขวดนี้แคทก็ใช้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ย A ส่วนตัวนี้เป็นปุ๋ย B นะคะ ใช้ผสมกันในการปลูกผักนะคะ อัตราส่วนในการใช้ปุ๋ยนะคะ มันจะแล้วแต่ชนิดผัก ถ้าเป็นผักไทยนะคะ ผักบ้านเราก็จะใช้ 5 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะคะ แต่ว่าตัวนี้แคทใช้แค่3 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะคะ วันนี้แคทจะมาเติมปุ๋ยค่ะทุกคน อันนี้น้ำมันแห้งแล้วนะคะ ต้องคอยเติมน้ำบ่อยๆ แต่ว่า แคทงดให้ปุ๋ยมาสักพักหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้เห็นมันกำลัง เริ่มแตกขึ้นมาอีกนะคะ วันนี้แคทจะเพิ่มปุ๋ยลงไป เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พอดีว่าแคทหาสลิงไม่เจอนะคะ วันนี้แคทก็จะกะเอา ประมาณครึ่งฝา อันนี้เป็นปุ๋ย A นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นปุ๋ย B ครึ่งฝาเหมือนกัน หลังจากนั้นก็คนนะคะ ให้ปุ๋ยมันเข้ากัน ให้มันผสมกัน เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็เอาไปตั้งริมระเบียงของเราได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแคทก็จะมาแนะนำวิธีการปลูกนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ